ไปประชุม World Economic Forum ค่ะคุณผู้ชม โดยนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เปิดเผยว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะคะภายหลังเสร็จสิ้นภารกิจในการร่วมประชุมกับ World Economic Forum ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กรุงดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะนายกก็ได้กล่าวว่าการประชุมในครั้งนี้เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะที่ได้มาพร้อมกับทีมไทยแลนด์ชุดใหญ่เลยนะคะซึ่งการประชุมเพียง สาม วัน ประกอบไปด้วยการหารือกับคณะนักธุรกิจ แล้วก็ผู้นำของแต่ละประเทศมากถึง ยี่สิบ ภารกิจด้วยกันนะคะ ทั้งนี้ก็ประกอบไปด้วยการหารือกับ สิบเอ็ด บริษัทเอกชนชั้นนำระดับโลก ได้แก่ ดี พี World นะคะ Nestle Coca-Cola นะคะ Bayer เอ จี นะคะ AstraZeneca Salesforce นะคะ Google Pepsi นะคะ เอ ดับเบิลยู เอส Grab นะคะ Amazon Web Service ซึ่งก็ได้รับการตอบรับนะคะในการให้ความสนใจลงทุนในประเทศไทยเป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งเชื่อว่าหลายบริษัทที่เคยลงทุนในประเทศไทยอยู่แล้วเนี่ยจะมีการลงทุนเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนบริษัทใหม่ๆ ก็มีการให้ความสนใจมากเลยค่ะ ที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยในเร็ววันนี้นะคะ ขณะที่กิจกรรมสำคัญตลอดของการประชุม นายกก็ได้กล่าวขอบคุณนะคะที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานสำคัญนะคะในการต้อนรับอาทิเรื่องของงานต้อนรับเลี้ยงรับรองนะคะของประธาน ดับเบิลยู อี เอฟ นะคะและทีมไทยแลนด์ก็ยังได้มีการจัดงานเลี้ยงอาหารกลางวันค่ะ Thailand Reception ที่นำเสนอในรูปแบบไทยสไตล์นะคะแล้วก็อาหารไทยจนผู้ร่วมงานเนี่ยให้ความชื่นชมแล้วก็สนใจในเรื่องของอาหารและวัฒนธรรมที่สวยงามของประเทศไทยเป็นอย่างมาก นายกกล่าวต่อไปว่าสำหรับเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะที่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ทางการค้าของไทยนะกับประเทศในสหภาพยุโรปนะคะก็คือที่ประเทศไทยได้ลงนามความตกลง เอฟ ที เอ นะคะไทย อี เอฟ ที เอ กับ สี่ ประเทศเป็นครั้งแรกค่ะทำให้เป็นโอกาสที่ดีของสินค้าไทยที่จะได้เข้าไปจำหน่ายในประเทศแถบยุโรปมากขึ้นนะคะสำหรับงานเสวนานะคะ Beta Zone Not Losing Sight of Soft Power นะคะแล้วก็การร่วมกิจกรรมที่ชื่อว่า Country Strategy Dialogue on Thailand นะคะแล้วก็ Thailand Networking Dinner Reception ก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นที่รู้จักกับต่างประเทศมากขึ้นโดยเฉพาะประเทศในแถบยุโรป แล้วก็ยังได้แลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมอันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศไทยนะคะที่จะสามารถแปรเปลี่ยนเป็นสินค้าให้กับชาวยุโรปได้รู้จักมากขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของการพบปะพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการค่ะคุณผู้ชมกับทางผู้นำแล้วก็บุคคลสำคัญนะคะอย่างเช่นนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะคะนายกรัฐมนตรีของมอนเตเนโกรนะคะนายกรัฐมนตรีสวีเดนนายกรัฐมนตรีภูฏานแล้วก็นายโอลิเวียชวาบนะคะซึ่งเป็นบุตรชายของผู้ก่อตั้ง ดับเบิลยู อี เอฟ แล้วก็เมลานีบราวน์นะคะหัวหน้าทางด้านวัฒนธรรมนะคะของ ดับเบิลยู อี เอฟ อดีตนักร้องวงดนตรี Spice Girl นะคะก็ทำให้ทางประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยได้มีการกระชับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการพบผู้บริหารในภาคเอกชนนะคะของไทยที่มีการเดินทางมาร่วมประชุมด้วยก็จะมีผู้บริหารธนาคารกรุงเทพนะคะ ซี พี Bitkub ก็ทำให้เห็นถึงแนวทางด้านของการลงทุนนะคะแล้วก็การรับฟังทุกคำเสนอของการลงทุนของไทยในต่างประเทศอีกด้วยนะคะโดยนายกยังมีการกล่าวต่อไปอีกนะคะคุณผู้ชมว่าการมาประชุมครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสสื่อสารถึงโอกาสและศักยภาพของประเทศไทยค่ะแล้วก็ได้มีการสร้างความมั่นใจว่าประเทศไทยเนี่ยพร้อมที่จะเป็นหุ้นส่วนนะคะของบริษัทข้ามชาตินะคะที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยด้วยที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ด้านความมั่นคงด้านอาหารรวมทั้งรัฐบาลเนี่ยยังมีเรื่องของนโยบายส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะในเรื่องของเทคโนโลยีพัฒนาคนแล้วก็ปรับกฎระเบียบที่เอื้อต่อการลงทุนนะคะเพื่อเศรษฐกิจไทยเนี่ยได้มีการเติบโตอย่างยั่งยืนและครอบคลุมอีกด้วยนะคะอีกทั้งยังมีการโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์ค่ะในเรื่องของศิลปะนะคะวัฒนธรรมอาหารที่มาจากภูมิปัญญาดั้งเดิมของคนไทยค่ะจนกลายเป็นสินค้าแล้วก็บริการที่มีมูลค่าในปัจจุบันอย่างเช่นมวยไทยก็ดีนะคะอาหารไทยผ้าไทยนะคะที่เป็นที่ชื่นชอบของต่างประเทศรัฐบาลก็จะมีการส่งเสริมค่ะให้เป็นเครื่องจักรใหม่นะคะในการสร้างเม็ดเงินและนำรายได้สู่ประเทศค่ะโดยนายกยังกล่าวว่าการมาในครั้งนี้เนี่ยทำให้ทีมไทยแลนด์นะคะ ทำให้ประเทศไทยเป็นที่ทั่วโลกเนี่ยจับตามองค่ะแล้วก็ได้มีการติดตามเทรนด์โลกยุคใหม่นะคะมีการแลกเปลี่ยนมุมมองกับผู้นำและบุคคลสำคัญต่างๆนะคะซึ่งก็จะสอดคล้องกับทิศทางและเป้าหมายที่รัฐบาลกำลังทำอย่างเช่นการส่งเสริมในเรื่องของเศรษฐกิจสีเขียวก็ดีการพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งอนาคตอย่างเช่น เอ ไอ นะคะแล้วก็การแพทย์และการสาธารณสุขรวมทั้งการเตรียมเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศอีกด้วยนะคะ